ต้มน้ำขิงยังไงให้เผ็ดร้อนถูกใจ ไม่ขม ไม่ฝาด ตอบทุกข้อข้องใจ ไขทุกข้อสงสัย เพราะนี่คือรายการอร่อยศาสตร์ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมและรายการอร่อยศาสตร์และใน episode นี้นะครับ เราก็ยังคงมีเคล็ดลับดีๆมาฝากแฟนๆรายการกันเหมือนเดิมครับ ช่วงนี้ฝนตกแทบทุกวันเลยนะครับ บางทีเนี่ยตกลากยาวทั้งวันทั้งคืน ก็เลยนึกถึงเมนูที่มีสมุนไพรที่จะช่วยให้ความอบอุ่นกับร่างกายเราอย่างน้ำขิงนั่นเองครับ แต่บางทีเราไปซื้อมากินนะครับ น้ำขิงเนี่ยมีความขมอยู่นะครับ เพราะว่าเขาต้มนานไปหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ก็เลยอยากจะหาวิธีที่จะต้มน้ำขิงยังไงให้เผ็ดร้อนแต่ว่าไม่ขมครับสำหรับที่มาของการทดลองในวันนี้นะครับ เราไปถามคนเฒ่าคนแก่มาว่าทำยังไงให้ขิงมันหายขมนะครับ ก็เขาแนะนำมาว่าให้เอาขิงเนี่ยไปเผาไฟดูก่อน ส่วนอีกวิธีหนึ่งเนี่ยเราก็จะเอาขิงไปต้มน้ำตามปกติ โดยที่ไม่ต้องเผาไฟครับแล้วเดี๋ยวมาลองเทียบกันดูว่าจะออกมาแตกต่างกันยังไง เริ่มกันที่วิธีแรกนำขิงไปเผา เราจะนำขิงไปเผาพอให้ผิวเปลือกแห้ง จากนั้นปอกเปลือกออกทุบให้พอแหลก ตั้งน้ำให้เดือด จากนั้นนำขิงลงไปต้มเป็นเวลา 20 นาที กรองเอาขิงออก เติมความหวานด้วยน้ำตาลทรายแดงนะครับ ส่วนวิธีที่ 2 ต้มปกติ เราจะทุบขิงให้พอแหลก ตั้งน้ำให้เดือด จากนั้นนำขิงลงไปต้มเป็นเวลา 20 นาที กรองเอาขิงออก เติมความหวานด้วยน้ำตาลทรายแดงครับ มาเริ่มกันที่วิธีแรกนะครับ เราจะเผาขิงกัน เราจะเผาให้เปลือกขิงนะครับ พอแห้งครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมปิดไฟเลย เดี๋ยวพักไว้ให้หายร้อนสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะปอกเปลือกออก เรามาขูดเปลือกขิงออกนะครับ อันนี้เราก็ทำการปอกเปลือกหมดแล้วนะครับ เอาไปล้างทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปต้มน้ำกัน อันนี้ก็เป็นขิงที่เราปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะมาทุบขิงกันครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็จะเอาขิงใส่ลงไปนะครับ ต้มเป็นเวลา 20 นาที ตอนนี้ครบ 20 นาทีแล้วนะครับ ผมปิดเตาเลย แล้วเดี๋ยวเราจะมาเทใส่กระชอนนะครับ ที่รองด้วยผ้าขาวบางแบบนี้เอาไว้นะครับ รองเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาน้ำตาลทรายแดงหรือว่าโอทึงนี่นะครับ ใส่ลงไปครับ ก็ตักใส่ถ้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาชิมกัน โอเคครับ ตอนนี้เราจะเอาขิงแก่อีกชุดหนึ่งนะครับ มาทุบเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ 3 ลิตรเหมือนเดิม เราก็เอาขิงนะครับที่ทุบแล้วลงไปต้มเลย จับเวลา 20 นาทีเหมือนเดิมครับ วิธีที่2ของเราก็ครบ 20 นาทีแล้วเหมือนกันนะครับ ปิดไฟนะครับ แล้วก็กรองเหมือนกันเลย โอเคครับ จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลทรายแดงหรือว่าโอทึงเหมือนเดิมนะครับ ถึงเวลาที่รอคอยแล้วนะครับนั่นก็คือขั้นตอนการชิมนั่นเองครับแก้วใบนี้นะครับคือขิงที่เราเอาไปเผาก่อนส่วนใบนี้นะครับคือขิงที่เราเอาไปต้มธรรมดาเลยนะครับ ถ้าดูจากลักษณะภายนอกนะครับรู้สึกว่า ขิงที่เราเอาไปเผาก่อนนะครับสีจะอ่อนกว่าหน่อยนึงนะครับแต่ว่าต่างกันนิดเดียวนะครับไม่มากถึงเรื่องกลิ่นนะครับผมรู้สึกว่าขิงที่เอาไปเผานะครับกลิ่นจะเบาบางกว่าสำหรับรสชาตินะครับผมรู้สึกว่าอันที่ไปเผานะครับจะมีความเผ็ดกว่าชัดเจนนะครับแต่ว่าความหอมของขิงเนี่ยรู้สึกว่าจะเบากว่าในขณะที่แก้วนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนน้ำขิงมาตรฐานทั่วๆไปนะครับกลางๆนะครับแล้วก็กลิ่นขิงจะชัดกว่าทำไมขิงที่นำไปเผาถึงทำให้รสชาติเผ็ดร้อนกว่าและอะไรที่เป็นตัวแปรที่ทำให้น้ำขิงของเราขมหรือไม่ขมไปฟังคำตอบจาก professor กันครับ
สารหลักที่ให้ความเผ็ดร้อนในขิงสดนั่นก็คือจิงเจอรอลที่มีฤทธิ์ลดไข้ บรรเทาอาการปวด ต้านการอักเสบ และยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย เมื่อจิงเจอรอลได้รับความร้อนจากการต้มก็จะเกิดปฏิกิริยา reverse aldol reaction แล้วกลายสภาพเป็นจิงเจอโรนที่ยังมีความเผ็ดร้อนเท่าเดิมแต่เพิ่มเติมคือมีความหวานสูงขึ้นด้วยโดยที่ความร้อนแห้งจากการเผาก็จะทำให้จิงเจอรอลนั้นกลายสภาพเป็นโซกาออลจากปฏิกิริยาการดึงน้ำโดยสารโซกาออลนี้จะมีความเผ็ดร้อนกว่าจิงเจอรอลถึง2เท่าเหตุนี้จึงทำให้น้ำขิงที่ต้มจากขิงที่นำไปเผาก่อนมีความเผ็ดร้อนกว่านั่นเองนอกจากนี้สารโซกาออลนี้ก็ได้มีการศึกษาว่าสามารถช่วยถนอมสรรพคุณของจิงเจอรอลได้ดีโดยกลไกเป็นสารต้านออกซิเดชัน แถมยังป้องกันการอักเสบของเซลล์ประสาท จึงเป็นที่กล่าวขวัญว่ามันสามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการจำ ได้ด้วย และเลือกใช้ขิงแก่หากใช้ขิงอ่อนจะมีรสขมติดมาด้วยและไม่ใช้เวลาที่มากเกินไป เวอร์
หวังว่าการทดลองในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอยู่บ้างนะครับใครชอบแบบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็เลือกเอาตามสะดวกเดี๋ยวผมขอตัวไปจิบน้ำขิงก่อนอร่อยศาสตร์ในตอนหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็รอติดตามชมกันดูใครอยากทดลองเรื่องไหนคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ วันนี้ผมและรายการอร่อยศาสตร์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ